พร้อมเคียงคู่สู้ไปกับชาวนาไทย อาโมเร่เก็บเกี่ยวความสุขอย่างภาคภูมิ
ที่นาก็มีเท่ากัน ทำนาก็ทำพร้อมกัน ไถหว่านปักดำก็เหมือนกัน พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวทำไมไม่เหมือนกัน ข้าวเยอะ ข้าวน้อย คุณภาพข้าวที่ได้ ก็ต่างกันลิบลับ แล้วมันต่างกันตรงไหน นั่นไง อ๋อ แค่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวมาปลูกแบบเดิม แค่นี้ก็จบแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีของกรมการข้าว ต้องผ่านกระบวนการผลิต และควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อให้เชื่อมั่นว่าได้ตามมาตรฐานของกรมการข้าว
อ๋อ อย่างนี้ต้องเปลี่ยน
ข้าวปลูกพันธุ์ดี เชื่อมั่นกรมการข้าว
ไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรใช้เดี่ยวหรือมาเป็นกลุ่ม เป็นนิติบุคคลหรือเป็นผู้ประกอบการ หากคุณคือผู้ผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่ปฏิบัติตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ได้อย่างครบถ้วน และสอดคล้องตามข้อกำหนดในมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ด้านพืช ประมง ปศุสัตว์ ข้าว หรือหม่อนไหมก็ตาม ก็สามารถขอการรับรองได้ตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ โดยระยะเวลาพิจารณาผลการรับรองจะขึ้นอยู่กับขอบข่าย รวมถึงความพร้อมของเอกสาร และการปฏิบัติของเกษตรกร หรือผู้ผลิตด้วยนั่นเอง หลังจากปฏิบัติตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการเตรียมเอกสารและหลักฐานต่างๆ ให้พร้อม และสมัครขอรับการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เกษตรกรหรือผู้ผลิตต้องมีความเข้าใจในมาตรฐานอินทรีย์ตามขอบข่ายของงาน โดยเข้ารับการอบรมหรือขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่เสียก่อน จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการตรวจประเมิน ตามข้อกำหนดของแต่ละมาตรฐาน ผู้ตรวจประเมินอาจใช้ระยะเวลาในขั้นตอนนี้แตกต่างกัน ตามแต่ละมาตรฐานที่ขอการรับรอง โดยสามารถสืบค้นรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ขอบข่ายนั้นๆ เช่น กรมวิชาการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง กรมการข้าว หรือกรมหม่อนไหม ถ้าหากผ่านการรับรองแล้ว ก็จะได้รับใบรับรองในแต่ละมาตรฐาน ซึ่งเกษตรกรจะต้องรักษามาตรฐานการผลิตให้ได้ตลอดอายุการรับรอง มิฉะนั้นอาจถูกยกเลิกการรับรองได้ ใบรับรองมาตรฐานนี่เองจะสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากผู้บริโภค เป็นการสร้างโอกาสทางการค้า เพื่อนำสินค้าเกษตรของไทยไปสู่ตลาดโลก ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ มกอช.
ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรไทยในยุคปัจจุบันได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่างวันนี้อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เราได้เห็นเมล็ดข้าวพันธุ์ดี เราได้เห็นวัวที่มีคุณภาพดีนะคะเราก็พร้อมที่จะเป็นผลผลิตเป็นอาหารให้เรารับประทานได้ นั่นเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆในด้านการเกษตรค่ะ และแน่นอนคนไทยหัวใจเกษตรก็มีเรื่องราวดีๆต่างๆ เหล่านี้ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับทีมแม่บ้านกลุ่มแปรรูปปลาบ้านท่าลาด สหกรณ์การเกษตรโนนสังจำกัด ที่กำลังรวมกลุ่มกันทำปลาส้มอย่างขมักเขม้น และนี่คือผลงานการแปรรูปแปลงร่างปลาส้มแบบต่างๆ แน่นอนค่ะ เราบุกมาถึงแหล่งขนาดนี้ ต้องขอล้วงสูตรลับความอร่อยกันหน่อยค่ะ
วิธีการทำปลาส้มสายเดี่ยวนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนคลุกเคล้า เนื้อปลาส้มสายเดี่ยวที่เราบดละเอียดแล้วนะคะ ผสมกับเครื่องปรุง ค่ะ ก็จะมีเกลือมีน้ำตาล มีกระเทียมบดค่ะ แล้วก็มีข้าวสุกนะคะ ค่ะคลุกเคล้าอย่างนี้แล้วแล้วก็จะนำไปใส่เครื่องนวดนะคะ หลังจากที่เรานวดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำเป็นก้อนค่ะ เอามาใส่ พิมพ์นะคะ ใส่พิมพ์แล้วก็ทำให้มันเป็นแบนๆแล้วก็พันด้วยใบตองทำด้วยใบตองเส้นหนึ่งแล้วก็ นี่แหละค่ะที่เรียกว่าปลาส้มสายเดี่ยวค่ะ
วันนี้มาซื้อปลาส้มนะคะ ก็คือเจอบรรยากาศที่เราคุ้นเคยก็คือ ชาวบ้านกลุ่มแม่บ้านที่เขาจัดตั้งขึ้นเนี่ยเขาก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนก็คือเริ่มจากการทำความสะอาดปลาขั้นตอนการเอาปลาเข้าเครื่องแล้วก็การแพ็คบรรจุภัณฑ์ค่ะ ก็คือเราได้รับรู้ถึงความสะอาด แล้วก็การส่งต่อถึงผู้บริโภคเนี่ยคือเรามั่นใจว่าของที่นี่ดีมาก แล้วก็ผู้บริโภคก็จะได้รับอาหารที่ปลอดภัยสะอาดด้วยค่ะ
และเบื้องหลังการทำปลาส้มให้อร่อยสะอาดก็คือการใช้ระบบสหกรณ์เข้ามาพัฒนาความเข้มแข็งของกลุ่ม และยกระดับคุณภาพสินค้านั่นเองค่ะ
ภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการแนะนำส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์นะคะให้เกิดความเข้มแข็ง และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยให้สหกรณ์เนี่ยมีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพนะคะของสมาชิกสหกรณ์ที่อยู่ภายใต้สังกัดของสหกรณ์เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของสมาชิกนะคะเพื่อที่ให้เขา ได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจสหกรณ์ด้วยค่ะมีการสนับสนุนก็คือให้เงินอุดหนุนนะคะโดยผ่านมาทางสหกรณ์การเกษตรโนนสังจำกัด เพื่อที่จะไปสนับสนุนกับกลุ่มแปรรูปปลานะคะ สนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ องค์ความรู้ทั้งเรื่องของการเชื่อมโยงเครือข่ายด้านการตลาดนะคะ ให้เขาได้มีช่องทางในการไปจำหน่าย เช่นตลาดของทางภาครัฐ หรือว่าตลาดของ ภาคเอกชนก็จะประสานให้กับกลุ่มอาชีพได้มีการไปจำหน่ายตัวผลิตภัณฑ์ของเขาด้วยนะคะ
ทางสหกรณ์ก็สนับสนุน มีหลายๆอย่างเกี่ยวกับ เงินทุนหมุนเวียนของสหกรณ์แล้วก็เป็นหน่วยงานที่ประสานกับทางหลายๆหน่วยงานประสานมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ให้มาตรฐานสู่ตลาดแบบมั่นใจอันนี้คือทางสหกรณ์เราดำเนินการอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับต่อกลุ่ม
ในตอนที่เราทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมคะเราก็จะมีภาระหนี้สินบัตรเครดิต บัตรเงินสดทุกอย่างพี่จะเป็นคนที่มีหนี้ติดตัวกลับมาบ้าน ก็ต้องมายืมตังค์ที่บ้านเพื่อไปโปะหนี้เราก็เลยมองว่าทำไมคนที่ทำงานอยู่บ้านมีเงินให้เราไปสามารถโปะหนี้บัตรได้ ให้เราปลดหนี้แล้วกลับมา เราก็เลยมองว่าโอกาสเนี้ยเราขอมาทำที่นี่เพื่อ เราจะได้อยู่ที่บ้านมีรายได้เกิดขึ้นในชุมชนให้เราสามารถอยู่ได้เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งมากนะอยู่กันมา 20 ปีนะคะกลุ่มเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 45 จดทะเบียนปี 47 เราก็อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นแม่ยันรุ่นลูกกลุ่มเนี่ยเขาจะมีการช่วยเหลือกันไม่ว่างานจะหนักจะเบาทุกคนมีหน้าที่รีบทำรีบเสร็จออเดอร์รับมาวันต่อวันทำเสร็จเรากลับบ้านจะไม่มีว่าทำยังวันนี้ไม่เสร็จต่อพรุ่งนี้ก็คือออเดอร์วันต่อวันเราจะไม่ค้างสต็อกให้ลูกค้า ลูกค้ามาโทรวันนี้พรุ่งนี้มารับของได้เลยเรามีความสุขในแบบฉบับของเราเราสามารถเดินมาทำงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องนั่งรถฝ่ารถติดไม่ต้องตื่นเช้าทั้งได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับลูกได้อยู่กับสามี ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพสหกรณ์ที่สามารถนำทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นมาแปรรูป หาจุดเด่นเพิ่มมูลค่า สมาชิกสามารถปลดหนี้ โดยไม่ต้องจากบ้านไปทำงานต่างถิ่น มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว จากการทำปลาส้มและผลิตภัณฑ์จากปลาอื่นๆ มากกว่าเดือนละ 1 ล้านบาท เห็นแบบนี้แล้วก็อดชื่นใจไม่ได้นะคะ ที่การรวมกลุ่มโดยใช้ระบบสหกรณ์สามารถสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ ให้ทุกคนกินดีอยู่ดีมีความสุขกันทั่วหน้า
ช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจให้การเกษตรเป็นเรื่องง่ายๆมาฝากสักครู่เดียวค่ะ